สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ มีเวลานะครับเข้าครัวนะครับ วันนี้ก็จะมาทำนะครับ หมูผัดกะปิสะตอนะครับ อันดับแรกเราต้องมาเตรียมนะครับ วัตถุดิบ ในการทำหมูผัดกะปิสะตอกันก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับก็นำสะตอนะครับ อันนี้สะตอพอดี คุณแม่ส่งสะตอมาให้ จากบ้านนะครับ ก็เลย นำมา ปรุงอาหารนะครับ ก็แกะสะตอกันก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่แกะเนี่ยข้างในนะครับ น้องจะมีน้องหนอนอยู่นะครับ มันเดี๋ยวเราจะเคี้ยวน้องหนอนไปด้วยนะครับ สะตอนี้เราก็นะครับทำการผ่าครึ่งนะครับ แกะแล้วก็ทำการผ่าครึ่งนะครับ แล้วก็ก่อนนำไปปรุงนะครับ เราก็นำสะตอไปล้างน้ำกันก่อนนะครับ เพราะว่าสะตอนี้นะครับ ถ้าเราล้างน้ำนะครับ น้องหนอนมันก็จะออกไปนะครับ นะครับ ถ้าเราไม่ผ่าครึ่งเราจะไม่ทราบเลยนะครับ บางลูกนะครับ ดูเหมือนจะไม่มีน้องหนอนนะครับ แต่ว่าพอเราผ่าไปแล้ว มันมีน้องหนอนด้วยนะครับ อ่า นี่คือการผ่าครึ่งแล้วนะครับ สะตอคุณแม่ส่งมาให้นะครับ ก็เลยเนี่ยมีน้องหนอนเห็นไหมครับ ผมก็เลยต้องเขี่ยน้องหนอนทิ้งนะครับ เยอะเลยทีเดียวนะครับ สะตอนี้เราผ่าครึ่งนะครับ ปอก อันนี้เราใช้สะตอไม่แก่มากแล้วก็ไม่อ่อนมากนะครับ เป็นสะตอใต้แท้ๆเลยนะครับ แกะแล้วก็นำไปล้างนะครับ ก่อนจะนำมาปรุง นะครับ หมูผัดกะปิสะตอนะครับ สูตรทางใต้ของผมเองนะครับ โดยผมใช้กะปิของระนองนะครับ กะปิระนองนี้จะมีรสชาติที่อร่อยนะครับ จะกลมกล่อมนะครับ อันดับแรกนี้เราต้องมาเตรียมนะครับ วัตถุดิบสำคัญนะครับ ก็คือสะตอของเรานั่นเองคือพระเอกนะครับของเมนูจานนี้นะครับ แล้วก็หมูนี่ผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว อ่า เสร็จแล้วครับ สะตอใต้ของเรานะครับ อันนี้กะปินะครับ โชว์กันหน่อย กะปิระนองนะครับ กะปิแท้ระนองนะครับ อันดับแรกเราทุบกระเทียมกันก่อนนะครับ เราจะสับกระเทียมนะครับ ให้ เป็น ชิ้นเล็กๆละเอียดละเอียดนะครับ อ่า กระเด็น กระเด็น อ่า สับนะครับ วันนี้ผมมีเวลานะครับ ก็เลยมาทำคลิปทำผัดกะปิสะตอให้เพื่อนๆได้ ดูกันนะครับ ถ้าเกิดว่า เห็นแล้วน้ำลาย ไหลนี่ต้องขอ ประทานโทษด้วยนะครับ แต่ว่านี่เป็นสูตรบ้านๆของผมเองนะครับ สูตร ที่บ้านนะครับ อ่าสับกระเทียมได้แล้วอ่ากระเทียมครับกระเทียมสับอันนี้ใช้เป็นกระเทียมจีนก็ได้นะครับหรือจะเป็นกระเทียมไทยก็ได้แต่กระเทียมจีนหัวมันจะใหญ่กว่านะครับอันนี้เป็นพริก นะครับเป็นพริกใหญ่หรือเป็นพริกชี้ฟ้าใหญ่นะครับ ใส่ตามความชอบได้เลยครับ ผมไม่ค่อยชอบทานก็เลย ใส่นิดหน่อยนะครับอ่าผมใส่แค่หนึ่งดอกเพียงพอแล้วนะครับแต่ นะครับผมชอบความเผ็ดอันนี้เป็นหัวหอมใหญ่นะครับหัวหอมใหญ่เรามาสไลด์นะครับไม่ต้องให้บางจนเกินไปนะครับ เรียบร้อยครับหัวหอมใหญ่ใส่ตามความชอบนะครับชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อย มาถึงพริกนะครับอันนี้ก็จะช่วยเรื่องสีสันนะครับแล้วก็ความเผ็ดร้อนนะครับเป็นพริกจินดานะครับ ผมชอบนะครับเผ็ดๆนะครับผมก็เลยใส่ไปหลายเม็ดหน่อยนะครับนำ พริกนะครับมาตำในครกให้ละเอียดหยาบๆอย่างนี้นะครับ นะครับไม่ต้องละเอียดมากเอาหยาบๆนะครับ นะครับ อ่าเสร็จแล้วก็เตรียมไว้เลยนะครับ อ่าเรามาถึงวิธีการทำกันแล้วนะครับก่อนอื่นนะครับเปิดไฟนะครับวอร์มกระทะนะครับใส่น้ำมันลงไปนะครับประมาณสามช้อนโต๊ะนำหมูลงไปผัด กับกระเทียมให้หอมนะครับให้กระเทียม ออกกลิ่นหอมนะครับให้สีของกระเทียมเปลี่ยนไปนะครับเป็นสีน้ำตาลนะครับ ให้ความหอมของกระเทียมนะครับผัดคลุกเคล้าเข้ากับเนื้อหมูของเรานะครับผัดไปเรื่อยๆเลยนะครับให้เกิดความหอมให้มีอโรมาของกระเทียม อยู่ในเนื้อหมูนะครับของเราให้กระเทียมเปลี่ยนสี เป็นสีเหลืองนะครับ อ่อนๆนะครับก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะครับผัดไปเรื่อยๆนะครับผัดให้เนื้อหมูสุกดีนะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ พลิกซ้ายพลิกขวานะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาใส่ วัตถุดิบสำคัญนะครับก็คือ กะปิระนองแท้นะครับอันนี้สปอนเซอร์กะปิต้องเข้าแล้วปะ กะปิระนองแท้นะครับนำลงไปผัด กับหมูนะครับ ในกระทะได้เลยนะครับคลุกเคล้านะครับให้ นะครับกะปินะครับมัน ไปโดนเนื้อหมูนะครับให้มันกระจายโดนเนื้อหมูสักเล็กน้อยนะครับผัดคลุกเคล้ามันก็ยังไม่แตกดีนะครับจนกว่าเราจะใส่น้ำซุปไปอย่างนี้นะครับ ใส่น้ำซุปไปนะครับประมาณ สองทัพพี นะครับ ไม่ต้องใส่มากจนเกินไปนะครับเดี๋ยวมันจะเหลวนะครับเราก็เปิดไฟกลาง ค่อนข้างไปทางแรงเลยนะครับขยี้กะปินะครับขยี้ขยี้ไปเลยนะครับให้กะปินะครับมันแหลกนะครับให้มันเข้าไปกับในน้ำซุปนะครับให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับนำหมูลงไปคลุกผัดกับกะปินะครับ อ่าให้กะปิละลายทั่วนะครับ ผัดไปเรื่อยๆครับ อยากให้ความหอมทะลุออกนอกจอจังเลยครับตอนนี้ผมหอมมากเลย ตอนนี้เรามาถึงขั้นตอนการปรุงรสนะครับ ใครชอบรสชาติไหนนะครับ ก็ปรุงตามใจชอบแต่สูตรของผมนะครับ ก็หนึ่งมีน้ำมันหอยนะครับ ประมาณ สอง ช้อนโต๊ะนะครับ ก็มีซีอิ๊วขาวนะครับ ซีอิ๊วขาวประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะครับ เหยาะไปเลยเพิ่มความหอมนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือใส่ นะครับ น้ำปลานะครับ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ นะครับ ใส่น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ผัดไปเลยครับ อ่า อูมามินะครับ สักเล็กน้อยนะครับ สักเล็กน้อยนะครับ น้ำตาลนะครับ สักเล็กน้อยนะครับ ให้มีความกลมกล่อม อ่ะ หลังจากนั้นก็ผัด ผัดซ้าย ผัดขวา ผัดไปเลยนะครับ ให้เครื่องปรุงทั้งหมดนะครับ เข้ากันได้ดีกับกะปินะครับ อ่า เพื่อนเห็นไหมครับ เนื้อหมูนะครับ มีความเข้ากันกับกะปินะครับ แล้วก็เนื้อน้ำกะปิและเครื่องปรุงนะครับ เป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะได้น้ำขลุกขลิกนะครับ ขลุกขลิกนะครับ อ่า อย่าเพิ่งเบาไฟนะครับ ชิมก่อน ชิมก่อนนะครับ ถ้าได้รสชาติตามต้องการแล้วนะครับ ก็ นะครับ ใส่นะครับ ผักนะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ มีพริกจินดานะครับ ตำแล้วก็มีหอมหัวใหญ่ แล้วก็มีพริกชี้ฟ้านะครับ สไลด์นะครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ อ่า ให้ผักลงไปอยู่ในเนื้อกะปิ อ่า หลังจากนั้นมาถึงนะครับ พระเอกของ นะครับ เมนูจานนี้นะครับ ก็คือสตอ ใส่เขาลงไปแล้วนะครับ เราก็ผัดคลุกเคล้านะครับ ให้กะปิไปแตะสตอนะครับ ให้คลุกเคล้าเข้ากันให้ดีๆเลยนะครับ แต่ต้องระวังด้วยนะครับ อย่าให้นะครับ ก้นกระทะมันไหม้นะครับ เราต้องผัดลงไปถึงก้นกระทะ อ่ะ เพื่อนๆดูสิครับ อื้อหือ ความเผ็ด ความนัว ความคลุกคลิกนะครับ อยากให้กลิ่นทะลุออกจอมาจริงๆนะครับ อ่ะ เรายังคงผัดกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ผัดไปจนคิดว่าน้ำมันเริ่มแห้งแล้วนะครับ นะครับ อ่า เป็นยังไงครับ ควันน้ำคลุกคลิกนะครับ อ่า ชิมแล้วนะครับ ชิมแล้ว นะครับ ก็ตักใส่จานเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ ตักใส่จาน แต่นะครับ แต่นะครับ ต้องบอกเลย ยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จดีนะครับ เพราะว่าผมยังจะไม่บีบมะนาวใส่ลงไปตอนผัดนะครับ ผัดกะปิสะตอนี้นะครับ เราต้องได้ความเปรี้ยวสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อตัดนะครับ เพื่อตัดความนะครับ ความคาว ความมีกลิ่นนะครับ ของกะปินะครับ หรือความเค็มนะครับ ตัดสักเล็กน้อยนะครับ เราตักใส่จานที่ผมยังไม่ผัด ไปนะ เรายังไม่บีบมะนาวไปขนาดผัดนะครับ ก็เพราะว่าถ้าเรา บีบมะนาวไปนะครับ มันจะทำให้ มะนาวนะครับ มีกลิ่นที่เปลี่ยนไปแล้วก็มะนาวมันจะสุกนะครับ อ่า เป็นยังไงครับ ยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้เพิ่งผัดเสร็จนะครับ เอามาให้ชมกันก่อนนะครับ หมูผัดกะปิสะตอนะครับ กะปิระนองแท้นะครับ เป็นไงครับ สีน่ารับประทานไหมครับ อ่า มีความสวยของพริกนะครับ มีความขลุกขลิกนะครับ มีความกะปิติดเนื้อหมูนะครับ นี่ยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาบีบมะนาว เพราะว่าผมยังไม่บีบนะครับ มะนาวมันจะสุกแล้วก็กลิ่นของมะนาวมันจะเปลี่ยนไปนะครับ เราต้องมาตัดความเค็มนะครับ ความคาวนะครับ หรือว่าตัดกลิ่นกะปิด้วยมะนาวนะครับ เดี๋ยวเรามาบีบมะนาวใส่ลงไปนะครับ หลังจากนี้นะครับ นี่หมูกับผัดกะปิสะตอนี้นะครับ สูตรนี้มันก็มาจากคุณแม่ของผมเองนะครับ แล้วก็คุณยายนะครับ ก็ผัดตามแบบฉบับของคนใต้นะครับ นะ วันที่ผัดนี้ฝนตกนะครับ คิดว่าทานกับข้าวสวยแบบเข้ากันได้ดีเลยทีเดียวนะครับ อ่ะ มาถึงขั้นตอนบีบมะนาวของเราก็ใช้มะนาวสักหนึ่งลูกนะครับ นะครับ อ่า ปาดนะครับ แล้วก็บีบมะนาวอย่างนี้นะครับ อ่า ผ่าซีกบีบมะนาวอย่างนี้นะครับ ไม่ใส่เม็ดลงไปเนาะ เดี๋ยวมันจะขมนะครับ อ่า บีบมะนาวให้พอหอมนะครับ ให้พอตัดความเค็ม ตัดกลิ่นคาวของกะปินะครับ แล้วก็ให้มีความเปรี้ยวติดสักเล็กน้อยนะครับ รสชาติมันจะนัวยิ่งขึ้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรามารับประทานด้วยกันเลยนะครับ เพื่อนๆ หมูผัดกะปิสะตอจานนี้นะครับ เป็นของเพื่อนๆนะครับ มาทานด้วยกัน ถ้าชอบกดไลค์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ